ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้ทุกคนอ่าเรามาอัปเดตในส่วนของแอป Lucky Talk นะทุกคนอ่าแอป Lucky Talk ตัวนี้ทุกคนสามารถถอนเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet ได้นะทุกคนอ่าเกมนี้ทุกคนจะเป็นการสะสมเหรียญละกันนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยแล้วจะเปิดหีบนี้นะทุกคน อ่าแล้วก็จะได้รับมาบวกห้าสิบห้าเหรียญอ่าประมาณนี้ทุกคนวิธีเก็บเหรียญเนาะถ้าใครอยากจะถอนเงินนะทุกคนก็ให้กดมาตรงนี้ได้เลยนะทุกคนอ่ามาที่ของฉันก่อนนะทุกคนมาปุ๊บเนาะก็จะ มีนะทุกคนอ่าถอนอยู่ตรงนี้ อ่าให้กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ อ่าแอป Lucky Talk นะทุกคนจะสามารถถอนเข้า wallet ได้ก็คือ สิบ บาท สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท เก้าร้อย บาท และ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะทุกคนอ่าสำหรับ True Money Wallet นะทุกคนแล้วก็จะมีของ PayPal นะทุกคนแปดดอลนะทุกคนแล้วก็ ยี่สิบ ดอลสี่สิบ ดอลนะทุกคนแล้วก็ มีการเติมเงินมือถือ สิบ บาท สองร้อย บาท สามร้อย บาท และ ห้าร้อย บาทอ่ะประมาณนี้เลยสำหรับการถอนนะทุกคน โอเค วิธีการเล่นของแอปนี้นะทุกคนก็จะเป็นการดูวิดีโอแล้วกันอ่ะแล้วก็ อ่ามีการเก็บเหรียญด้านหน้านะทุกคนอ่าตรงนี้ก็สามารถเก็บได้เลยนะทุกคนอ่าเหรียญที่ลอยไปลอยมาตรงนี้เนาะ ก็สามารถกดคลิกเพื่อเก็บเลยนะทุกคนอ่าแบบนี้เนาะ แล้วก็กดปิดไปอ่ะประมาณนี้ วิธีการดูวิดีโอของอ่า Lucky Talk นะคนเราไม่ได้ดูโฆษณานะคนคือเราดูหนังอย่างเดียวเลยนะคนอ่าประมาณนี้อ่ามันจะมีพวกภาพยนตร์นะคนภาพยนตร์เพลงนะคนก็เกมนะคนแล้วก็บันเทิงเนาะไอ้นี้จะไม่ใช่โฆษณานะคนมันจะเป็นอ่าคลิปวิดีโอเลยเหมือน TikTok นะทุกคนอ่ะฟังง่ายๆนะทุกคนแล้วก็จะมีระบบการเช็คอินตรงนี้นะทุกคนก็ให้กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะเพื่อเช็คอินนะคนอ่าวันแรกเลยนะทุกคน โอเคแล้วก็เช็คอินไปเนาะ อ่าพอเราเช็คอินนะคนมันก็จะเด้งเหรียญมาให้เราเก็บนะทุกคนเราก็กดปิดไปได้เลยในหน้านี้เนาะอ่าโอเคกดกลับเนาะ อันนี้ก็กดกลับออกไปนะทุกคน อ่ะ แล้วใครนะคนที่อยากจะเอาไปเชิญเพื่อนนะคนก็สามารถเอาไปเชิญได้เนาะอ่ะก็ให้มาที่ชั้นหนังสือนะคนตรงนี้ก็กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะอ่านี่ มันจะมีลิงก์อยู่นะทุกคนอ่าเชิญทันทีนะคนอ่าตรงนี้เชิญชวนทันทีนะคนก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะคนแล้วก็ มีอ่ารหัสคำเชิญของเราด้านล่างนะคนก็สามารถก๊อปทั้งสองตัวนี้ไปวางไว้ที่เฟซที่ไลน์อ่าแล้วก็ YouTube หรือ Twitter ก็ได้นะคนอ่าถ้าใครมีช่องทางอ่าการชวนเพื่อนนะคนที่ ได้เยอะนะคนก็สามารถเอาไปเชิญได้ละกันอ่ะประมาณนี้นะคนในส่วนของใครนะคนที่ขี้เกียจดูวิดีโอนะคนก็ให้สามารถมาเล่นเกมตรงนี้ได้นะคนอ่ะพวกนี้ก็จะมีเกมให้เล่นอยู่นะคนอ่ะวงล้อตรงนี้นะคนก็สามารถเล่นได้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคน พวกนี้แล้วก็เกมตอบโต้นะคนอ่ะตรงนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มันยังอัปเดตเข้ามาอยู่นะทุกคนคือตอนนี้ยังไม่สามารถเล่นได้นะทุกคน อ่าถ้าที่เล่นได้นะคนจะมีการขูดบัตรแล้วก็วงล้อนำโชคเนาะตรงนี้ นี่เลยนะคนแล้วก็สามารถ เลือกมาหนึ่งแผ่นป้ายนะคนเพื่อมาขูดเนาะอ่าก็ประมาณนี้เลยนี่ เพื่อรับเหรียญนะทุกคนอ่านี่ ผมได้มาที่สิบเหรียญนะทุกคนตรงนี้อ่ะแล้วกดปิดไปเนาะแล้วก็เลือกแผ่นป้ายมาเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ส่วนของวงล้อนำโชคนะทุกคนตรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะทุกคนจะสามารถหมุนได้หกสิบห้าครั้งนะทุกคนประมาณนี้เลยและจะหมุนสิบครั้งแรกนะทุกคนอาจจะมีบอกอยู่ข้างบนเนาะอ่ะได้มาสามสิบเหรียญเนาะ ตรงนี้ก็สามารถมาเล่นได้เหมือนกันนะทุกคนโอเค แล้วก็มันจะมีด้านล่างอีกนะทุกคนอ่ะพวกด้านล่างนี้ก็จะมีเกมอยู่ ข้างบนก็มีนะทุกคนอ่ะนี่นี่นี่ พวกวงล้อตรงนี้เนาะ อ่ะตัวนี้เป็นตัวเดิมนะทุกคนเดี๋ยวเราดูข้างบนก่อนเนาะ อ่ะตัวนี้ก็ตัวเดิมนะทุกคน กล่องก็สามารถเปิดได้นะทุกคนอ่ามีการขูดบัตร ในของแอป Lucky Talk นะทุกคนจะมีการขูดป้ายกับวงล้อนำโชคแล้วกันอ่ะเท่าที่ผมเจออยู่ตอนนี้นะทุกคนแล้วก็อีกสองเกมตรงนี้มันยังไม่สามารถเล่นได้นะทุกคนผมลองกดเข้าไปแล้วนะทุกคนส่วนการเก็บเพชรนะทุกคนอ่าเพชรตรงนี้ เราก็สามารถมาทำ quest ได้นะทุกคนอ่ะนี่นี่ที่มันขึ้นอยู่สี่เพชรสองเพชรตรงนี้นะทุกคนนี่นี่นี่อ่ะก็สามารถมาเก็บกันได้เลยนะทุกคน ก็เล่นง่ายๆนะทุกคนก็มาอัปเดตของเกมนี้บ้างนะทุกคนก็ไม่ได้ลงคลิปของ Lucky Talk นานแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังจ่ายอยู่นะทุกคนอ่านี่นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูประวัติการถอนเนาะ กดไปหนึ่งที่เนาะนี่นะทุกคน เข้าทุกรายการนะทุกคนอ่าผมเคยถอนมาอ่าสิบบาทตอนอัปเดตแรกๆนะทุกคนคือยังไม่เข้าตอนนั้นมันเอาอ่า TrueMoney Wallet ออกไปนะทุกคนแล้วก็ผมก็เลยมาถอนสองร้อยบาทดูนะทุกคนก็เข้าแล้วก็สิบบาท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 มาเรื่อยๆนะทุกคนก็เข้าปกตินะทุกคนสำหรับเกมนี้อ่ะโอเค ก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะทุกคนอ่าสำหรับแอปนี้เนาะก็ มีเพียงเท่านี้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวอ่าผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะอ่าประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.